ผมรู้จักโลกหน้าซะก่อน ชาติก่อนซะก่อน ผมจะยอมนับถือศาสนาพุทธ อาตมาก็เลยบอกว่า ไม่ต้องถือศาสนาพุทธก็ได้ แต่คุณจะรู้ได้ว่าชาติหน้าชาติก่อนมีอย่างไรนั้น มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ฉันขอถามก่อนได้ไหม เมื่อวานนี้มีไหม ถามฝรั่งว่า yesterday have or no have เมื่อวานนี้มีหรือไม่มี ฝรั่งบอกว่า have มี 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 อาตมาก็ถามต่อไปว่าไหนล่ะเมื่อวาน มันผ่านมาแล้วเขาบอก past already มันผ่านมาแล้ว ทีนี้อาตมาก็ถามไปอีกว่าพรุ่งนี้มีไหม tomorrow have or no have ฝรั่งบอก sure exactly tomorrow have แน่นอนพรุ่งนี้มี อาตมาก็ถามต่อว่าไหนล่ะพรุ่งนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ได้ไหม มันยังไม่ถึง เมื่อมันยังไม่ถึงแล้วจะเชื่ออย่างไรว่ามันมี today วันเนี้ยวันเนี้ยคือพรุ่งนี้ของเมื่อวาน เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดไกลถึงชาติก่อน ไม่ต้องคิดไกลถึงชาติหน้า เอาแค่เมื่อวานนี้กับพรุ่งนี้เราก็ไม่สามารถจะเห็นได้ แต่ก็มั่นใจว่ามันมี เชื่อว่าชาติก่อนมี ชาติหน้ามี บาปมี บุญมี นรกมี สวรรค์มี ปลอดภัย พระพุทธเจ้าท่านตีราคาว่าผู้ใดเชื่อว่าบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมีชาติก่อนชาติหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วมีแน่ให้ผล บุคคลนั้นทำบาปก็ทำไม่ได้มาก เพราะหวาดหวั่นอันตรายจากกรรมบาป บุคคลนั้นแม้เขาจะทำดีเพียงเล็กน้อย เขาก็ปลาบปลื้มใจ และจะเป็นผลประดับประดาจิตใจเขาให้พอใจในความดีไปเรื่อยๆ บางคนเขาทำบุญได้มากนะ แต่เขาไม่เชื่อว่าชาติหน้ามีบาปมีบุญมีเขาทำเอาหน้าเฉยๆผู้แทนเขาเอาเงินมาไปทีละ10 ล้านมาหาซื้อเสียง เขาไม่ได้หวังเอาชาติหน้าหรอกเขาบอกมันไม่มี แต่บุคคลเช่นนั้นทำบาปก็ได้ 100% มีเวลาเมื่อไหร่ก็ต้องทำด้วยเหตุนี้ท่านจึงตรัสไว้ในพาลบัณฑิตสูตรอุปริปันธาตมัชฌิมนิกาย ไปเปิดพระไตรปิฎกเล่มที่14ตอนกลางๆหาได้ง่ายพาลบัณฑิตสูตร ขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเป็น structure เป็นโครงสร้าง เอาละเอียดไม่ได้เวลาไม่มี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล มีบ่วงกลมๆอันหนึ่งลอยอยู่ในมหาสมุทร ตลอดวันตลอดคืนถูกคลื่นซัดสาดไปตามกระแสแห่งแรงลม มีเต่าตาบอดตัวหนึ่งอยู่ในมหาสมุทร100 ปีโผล่หัวขึ้นมาครั้งหนึ่ง100 ปีนะไม่ใช่เอามาทุกวัน ส่วนบ่วงนั้นก็มีอันเดียวซัดไปซัดมาตามคลื่น จะมีโอกาสไหมที่เต่าตาบอด100 ปีโผล่หัวขึ้นมาจะเอาหัวสวมเข้าในบ่วงนั้นได้ ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่ามันแทบจะไม่มีโอกาสเลย เป็นไปได้ยากมาก พระพุทธเจ้าของเราก็เลยกล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายในวัฏสงสารนี้ การที่สัตว์ทั้งหลายจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้นั้นน่ะ ยากยิ่งกว่าสัตว์เต่าตาบอดตัวนี้100 ปีจึงโผล่หัวขึ้นมาสวมเข้าถูกบ่วงอย่างเหมาะเหม็งพอดีเนี่ยโดยบังเอิญเนี่ย ยังจะเป็นไปได้ง่ายกว่าการที่ คนทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแต่มนุษย์เหล่านั้นเมื่อเกิดมาแล้ว บางคนก็มาก่อกรรมทำเข็ญก่อเวรสร้างกรรมทำบาปด้วยกายวาจาใจ เขาเป็นคนพาล พาลไม่ได้แปลว่านักเลงนะ พาโลนั้นแปลว่าอ่อนอันทะพาโลก็แปลว่าทั้งมืดมนอนธการทั้งอ่อนแอด้วยสติปัญญา ก็เลยรวมเรียกว่าอันธพาล ภาษาบาลีนั่นนะอันธพาลนั่นนะ พวกเราก็เข้าใจว่านักเลงไปหาตีชาวบ้านไปหาพาลชาวเมือง บวชแล้วไม่ใช่ว่าจะปิดประตูนรกเลยนะเมื่อตายไปแล้ว เข้าใจว่าเหลืองๆแล้วไม่ตกนรกเหรอ ยิ่งใกล้นรก พระโมคคัลลานะมาบ่อยๆบางทีเดินลงมาจากภูเขาเห็นของแปลกประหลาดมองเพื่อนเดินตามหลังเดินชน พอท่านมองเดินชนอ้าวเห็นท่านยืนท่านมองอะไรเหมือนท่านเห็นนู่นเห็นนี่ พระลักขณะถาม พระโมคคัลลาบอกผมบอกท่านไม่ได้ดอก ถ้าคืนบอกท่านก็ว่าผมเป็นบ้า สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยท่านไม่ได้เห็นถ้าจะถามผมขอตอบต่อหน้าพระศาสดา ไปบิณฑบาตกรุงราชคฤห์เสร็จฉันเสร็จมากราบเฝ้าพุทธเจ้าจะกลับภูเขาคิสโกฏพระลักขณะถามต่อหน้า ว่าท่านเห็นอะไรตอนลงมามองเมื่อไปบนท้องฟ้าเหมือนจะเห็นเป็นตนเป็นตัว ท่านบอกว่าจะตอบที่นี่ตอบผมสิพระโมคคัลลานะก็เลยบอกต่อหน้าพุทธเจ้าว่าพันเตภควาข้าแต่พระผู้มีพระเจ้าผู้เจริญน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยพบไม่เคยเห็นตอนผมลงมาจากเขาคิสโกฏเนี่ยผมเห็นตัวกระพัน เป็นตัวพระตัวเณรเนี่ยผ้าเหลืองพันคอลอยไปในอากาศไฟลุกท่วม ยังมีนกปากยาวๆบินตามเป็นฝูงจิกตอดร้องแล้วงมไปหมดเลยนั่นอะไรพระพุทธเจ้าว่าโอ้โมคคัลลานะ เธอเป็นพยานให้เรา เราก็จะเป็นพยานให้เธอ เราเองก็เห็นมานานแล้ว พระทั้งหลายภิกษุทั้งหลายหูผึ่งหัวจุ่มเข้ามา เธอเป็นพยานให้เรา เราเป็นพยานให้เธอ โอ้ สาวกของเรามีอานุภาพจริงหนอ ภาพที่เธอเห็นนั้นคือ ภาพภิกษุสามเณรในศาสนาของพระพุทธเจ้าชื่อกัสสปะ เขาบวช อาศัยธรรมวินัย ขโมยธรรมวินัยของพระศาสดาไม่มีศรัทธา ไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติหลอกลวงชาวบ้านกิน ด้วยเดรัจฉานวิชาเสกเสกเป่าเป่านอกแนวในคำสั่งสอนของพระศาสดา มั่งมีร่ำรวยด้วยลาภสักการะเสียงสรรเสริญเยินยอ เมื่อเขาตายแล้วเขาตกนรกหมกไหม้เพราะบาปกรรมที่หลอกลวงชาวบ้านพาให้เขาหลงทางในทางแห่งอริยธรรม พ้นจากนรกเศษกรรมนั้นยังเหลืออยู่ เขาต้องมาเป็นตัวกระพันนี่เป็นเปรตที่มีผ้าเหลืองพันคอไฟลุกไหม้ลอยไปในเวหาสอย่างนี้ กรรมเหล่านั้นยังเป็นเศษให้เป็นตัวแร้งตัวกานกปากยาวๆบินจิกบินตอดไปอย่างนั้น เขาก็ต้องร้องครวญครางและงอมไปอย่างนั้น